เอิร์ธตื่นแล้วเหรอ เออพี่ชงกาแฟให้เราบนโต๊ะอะเรากินแล้วใช่ไหม ยังไม่ถึงเวลาที่จะฝึกงานของเรานะ ทำอะไรรอก็ได้นะอีกตั้งสามชั่วโมง ถึงเวลาฝึกงานแล้วนี่ไปเรียกเอิร์ธดีกว่า เอิร์ธได้เวลาแล้วนะเข้ามาได้เลย อืมตัดต่อได้เจ๋งดีนี่ อืมพี่เริ่มหิวแล้ว เอิร์ธหิวหรือยัง มาเดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้กินวันนี้เป็นวันหยุดของร้านข้างนอก ปิดหมดเลย มากินอะไรดี สเต็กไหมเดี๋ยวพี่ทำให้ เดี๋ยวเอิร์ธไปนั่งรอข้างนอกนอกได้เลย เดี๋ยวพี่ทำให้ บอกเลยอร่อยแน่นอน มามากินกันได้เลย แป๊บนะเดี๋ยวพี่ล้างจานก่อน โอเคมาฝึกงานกันต่อ เออเลิกแหละฝีมือการตัดต่อไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เคเคพักผ่อนได้เลยนะ วันนี้หนักมาทั้งวันละ เออขี้เกียจทำงานว่ะ อ้าววันนี้วันหยุดเหรอ yes พักผ่อนเดี๋ยวไปบอกเอิร์ธดีกว่า อ้าวแล้วเอิร์ธหายไปไหนเนี่ยสงสัยออกไปข้างนอกมั้ง งั้นเราไปแปรงฟันดีกว่า เชยเฮ้ยเกือบไปแล้ว เออเอิร์ธวันนี้วันหยุดนะพักผ่อนพักผ่อน อ้อคือส่วนมากพี่เอ็มจะเป็นคนคิดไอเดียคลิปนะครับตอนนี้พี่เขาไม่อยู่ก็เลยตอนนี้ยอดคนติดตามก็ไม่เพิ่มเลย เพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำทำอะไรยังไงดีเนี่ย เออมีคนโทรมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับสายก่อนนะ ว่าไงวะ
บอย คือตอนเนี้ยช่องเราโคตรตกต่ำเลยนะเว้ย พอไม่ได้ลงคลิป คนดูก็ด่ากันเต็มเลยอะสิ่งที่ต้องทำก็คือหาอะไรใหม่ๆมาดึงดูดให้คนกลับมาดูเราอีกอะ
ทำไงล่ะมึงเป็นคนคิดไอเดียนะ
อืม กูขอโทษนะ คือตอนนี้กูคิดไม่ออกจริงๆว่ะ กูเฟลมาก งานมันก็หนักมากอะ ทำอะไร กูคิดอะไรไม่ออกจริงๆว่ะ กูขอให้มึงช่วยหน่อยแล้วกันนะ
อ้าวให้ทำไงเราให้ทำไง
ก็แค่หาอะไรใหม่ๆที่ช่องเราไม่มีอะเอามาดึงดูดคนดูอะที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะ ยังไงกูก็ ขอตัวก่อนนะไว้เจอกันใหม่เว้ย
เอาเฮ้ย โอ้ย เฮียทำยังไงดีวะ เอ้าเอิร์ธยังไม่นอนอีกเหรอนี่มันดึกมากแล้วนะ อะอะไรนะเมื่อกี้เอิร์ธได้ยินหมดเลยเหรอ อืมเท่าที่เห็นพวกพี่ตอนนี้คิดอะไรไม่ออกละ ไหนน้องมีไอเดียอะไรเหรอว่ามาที่ใหม่ๆเออว่ะความคิดดีความคิดดี เราไม่เคยทำเลยนี่นะ เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เออพี่เล่นดนตรีไม่เก่งนะสิ จริงดิ พี่ขอบคุณมากนะ งั้นเริ่มวันนี้เลยไหมล่ะ นะสามสองหนึ่ง action อืมเรียนรู้ไวตัดต่อเก่งเล่นดนตรีก็เพราะแถมยังน่ารักอีก ชักจะหลงเสน่ห์น้องแล้วสิเราถึงน้องจะพูดไม่ได้ก็เถอะ โอ้สุดยอดมากเลยเดี๋ยวพี่ไปตัดต่อเองวันนี้พี่คงไม่มีอารมณ์นอนละ มันตื่นเต้นไปหมด เอิร์ธไปพักได้เลยก็ได้ ไม่ต้องเลยไปนอนพักเถอะ เดี๋ยวทางนี้พี่ลุยเอง ไปพักเถอะ เอาล่ะ อัปโหลดเรียบร้อยแล้ว ไปนอนดีกว่า เอิร์ธเอิร์ธดูสิสามชั่วโมงหนึ่งล้านวิวแล้ว สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราโทรบอกพี่เอ็มกัน
ฮัลโหลว่า
ไอเอ็มมึงเห็นแล้วใช่ไหม
เอ้กูเห็นตั้งแต่หกโมงแล้วเว้ย ในที่สุดกูก็ขี้ออกสักทีว่ะไอ้สัตว์เบาใจลงได้เยอะเลยว่ะขอบคุณมากเลยนะเว้ย โอ้ยถ้าไม่ได้มึงนี่กูแย่มากเลยนะเพื่อนเอ๋ย
ไม่ใช่กูที่มึงต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณคนนี้ เอิร์ธมานี่สิ
อืม พี่ขอบคุณเรามากเลยนะเอิร์ธไม่คิดเลยนะว่าเด็กอย่างเราอ่ะจะมีความคิดขนาดนี้อ่ะ พี่ยอมใจเราจริงๆเลยอ่ะขอบคุณมากนะ
กูขอฉลองในบริษัทได้ปะวะ
แล้วแต่มึงดิ แต่มึงเก็บนะเว้ยกูไม่มาเก็บให้นะ
เออเออ กูก็เก็บอยู่แล้วนะ
เออเออเจอกันเว้ย
บาย ป่ะเอิร์ธเรามาปาร์ตี้กัน